สำบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพามากินก้อยจักจั่นพี่น้อง ข่อยสิเฮ็ดก้อยจักจั่นสู่กินพี่น้อง ผักหอมข่อยก็ซอยไว้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่นหมากม่วงพี่น้อง หมากม่วงน้อย ก้อยใส่น้ำปลาร้าบ้านเฮาแหละพี่น้อง ก็ใส่หัวหอม ใส่ข้าวคั่ว แป้งนัว ใส่หมากพริกนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง ข่อยสิก้อยกินให้เบิ่งมื้อนี้ จักจั่นสดๆ พี่น้อง มันยังฮ้องอยู่ เบิ่งพี่น้อง นี่ เห็นบ่ ข่อยเอาลงน้ำมันก็บ่ค่อยฮ้องเลยพี่น้อง เมื่อกี้มันยังฮ้องอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่หัวหอมพี่น้อง นี่ ผักหอมข่อยกินกับมะเขือพี่น้องเอ้ย นี่ก็ซอยแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ใส่มีข้าวคั่ว มีน้ำปลามื้อนี้แหละพี่น้อง มากินนำกันพี่น้อง มื้อนี้ข่อยสิเฮ็ดแซ่บๆ สู่กินพี่น้อง อันดับแรกเฮาก็สิใส่หมากม่วงพี่น้อง เบิ่ง ข่อยสิขูดหมากม่วงใส่ หมากม่วงน้อยพี่น้องเอ้ย มันแซ่บคือหยังนี่ตั๊วพี่น้อง ก้อยจักจั่นใส่หมากม่วง ก้อยสดเลยพี่น้องเอ้ย ก้อย ถ้ามันสุกแล้วมันก็สิบ่แซ่บ เอาส่ำนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิส้มโพด แล้วก็สิใส่หอมเนี่ยไว้ใส่นำหลัง อยู่ไสล่ะ น้ำปลาร้าข่อยนี่ น้ำปลาแดกแหละพี่น้องเอ้ย แต่ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวมันสิเค็ม ใส่หมากพริกลงไปพี่น้อง อันเฮ็ดกินตามภาษาบ้านข่อยเฮ็ดพี่น้อง ตามภาษาข่อยเคยเฮ็ดกินแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่หลายมันสิเผ็ด บ่ใส่หลาย อันนี้คือแป้งนัว แป้งนัว แป้งนัว อ่ะ ใส่ส่ำนี้ บ่ใส่หลาย ข้าวคั่วพี่น้อง อันนี้ โอ้ย เบิ่ง น้ำปลาดิ น้ำปลาก็ใส่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเค็ม ข้าวคั่วพี่น้อง อันนี้ คั่วข้าว ผักหอมลงไปพี่น้อง นี่ เบิ่งอยู่ไสละถุงยางข่อย มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ได้ข่อยเฮ็ด ข่อยใส่ถุงยางก่อน เอาแบบสดๆ เลยพี่น้อง โอ้ย เขาเอาลงน้ำมันก็เซาตายอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนข่อยเอามามันก็ยังตายอยู่ แบบสดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอาลงน้ำมันก็เซาตาย โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้อง เบิ่งข้อยซีมมันก่อน จักโตก่อน น้ำปลาหน่อยหนึ่ง หน่อยก็หน่อยอีหลีแหละ คนแฮงโพด เหี่ยไปนำพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วพี่น้อง บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเลยนี่ โอ้ย ใส่หมากม่วงอีกจักหน่อย มันบ่ค่อยส้ม หมากม่วงนี่บ่ส้มบ่วะ เบิ่ง ส้มอยู่ คักหลายพี่น้องเอ้ย พอกินได้แล้วพี่น้องเอ้ย ส่ำนี่ อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮา มันตั้งบ่อยากอยู่พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดทุกคน ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ไทยอยู่ลาวพี่น้อง โอ้ย ตะเว็นแหย่ตาข้อยพี่น้อง มาพี่น้อง มา มากินก้อยจักจั่นนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ย มันเป็นจั่งใด มากินก้อยจักจั่นพี่น้อง ก้อยใหม่ๆ สดๆ พี่น้อง ยังฮ้องออดๆ อยู่พี่น้องนี่ จักจั่นบ้านข้อย ของกินหายากพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้อง มันออกปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง มา มากินนำกันมื้อนี้แซ่บๆ โอ้ย ผักข้อยบ่ได้เอามาหลายพี่น้อง มะเขือ อันนี้ก็แม่นมะเขือพี่น้อง อันนี้ก็เอามาสิกินได้บ่พี่น้อง ผักหอมพี่น้องเอ้ย เบิ่งโตของเขา อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง กับข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ย ข้อยว่าสิกินตอนเพลมันบ่ทัน เบิ่งข้าวข้อยก็จนแห้งแล้ว ลมพัด โอ้ เหลื่อมตาพี่น้อง โอ้ย สมาเหลื่อมตาคักแท้ เบิ่ง มาพี่น้อง มากินนำกันแซ่บๆ ผักข้อยซื้อเขามาจากอะ โอ้ย กลืนน้ำลายแล้วพี่น้องเอ้ย หิวข้าวพี่น้อง หิวข้าว จนสั่นแล้ว เบิ่งข้อยสิเอาจั่งใดบัดนี้ โตจักจั่นสดๆ พี่น้อง หอมบั่ว มันแซ่บหลาย ปากบ่ออกพี่น้องเอ้ย ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ก้อยดิบๆ นี่ โอ้ย มันแซ่บอีหลีนะพี่น้อง มันบ่คือสุก คันสุกแล้วมันสิบ่แซ่บ หอม กับข้าวเหนียวพี่น้อง เข้าท่าอยู่ ว่าแม่นผักเขามันสิขมบ่ขมพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือน้ำมานำ จักหน่อยสิได้แค้นข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่นหมากเขือ เบิ่งพี่น้อง โตของเขา ข้อยเอามามันยังตายอยู่พี่น้องเอ้ย ข้อยไปซื้อเขามา แต่ว่ามาฮอดเถียงข้อย ข้อยมาล้างน้ำพี่น้อง ข้อยมาล้างน้ำมันก็เลยตาย ข้าวข้อยจนว่าแห้ง เริ่มกลับมาหนาวอีกพี่น้อง มันเข้ากันคักพี่น้อง กับผักสลัด ก้อยดิบพี่น้องเอ้ย เอาผักมาหน่อยโพด โอ้ย จังแม่นหยัง กกหัวข่าข้อย ผักก็อยู่แคบแล้วพี่น้อง บ่ได้ไปเอา ข้าวแห้ง ลมพัดมันพี่น้อง มันลมหนาวพี่น้องเอ้ย ข้าวก็แห้งไปแล้ว ยังฮ้องอยู่ ตัวใดฮ้อง มันลมหนาวอีกพี่น้อง คือฝนจะตก เบิ่งมะเขือข่อย ไปซื้อเขามาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เบิ่งว่าแม่นมะเขืองาม มาฮอดเฮือน โอ้ย มาเบิ่ง ลองเอาไปก้อยกินเบิ่งเด้อพี่น้อง เข้าครับ แห้งหมดพี่น้องเอ้ย ลมพัดเข้าข่อย ผักหมดก่อน โอ้ยเนาะ ลมพัดเข้าข่อยพี่น้องเอ้ย ก้อยกินดิบๆ มันแซ่บพี่น้อง ถ้ามันสุกมันก็สิบ่แซ่บปานใดเด้จักจั่น กินดิบมันก็สิแซ่บต่างกันอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่ส้มมะม่วงขม บ่แม่นส้มๆ จังนะ นี่ บ่แม่นข้อยหาเองดอกพี่น้อง จักมันมาแต่ไสข้อยก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย ข้อยไปซื้อมา เขาว่าเขามาแต่ไทยพี่น้อง เขามาแต่ไทย 15 โต 20 บาท ถ้าเป็นเงินบาทก็ 20 บาทพี่น้องเอ้ย 15 โต 20 บาท ข้อยไปซื้อมา 200 บาท กินอิ่มอยู่สามคน เป็นเงินลาวก็ 100,000 พี่น้อง 200 บาท